สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Storyteller Channel ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้น เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีกว่า คุณก้อนรับราชการอยู่ที่ปากคลองตลาด โดยช่วงนั้น คุณก้อนกำลังศึกษาธรรมะ ก็เลยคิดว่าอยากจะไปดูศพสักครั้ง เพื่อเป็นการเจริญกรรมฐาน คุณก้อนได้ข้ามฝั่งไปที่โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตอนที่คุณก้อนกำลังเดินขึ้นตึก คุณก้อนได้กลิ่นฟอร์มาลีนลอยฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณ คุณก้อนเดินเข้าไปในห้องอาจารย์ใหญ่ที่อยู่บริเวณชั้นสอง ในห้องจะมีตู้ใบใหญ่ๆอยู่3ตู้ เป็นตู้กระจก ตั้งอยู่2ตู้ และนอนอีก1ตู้ โดย2ตู้ที่ตั้งอยู่จะเป็นร่างของอาจารย์ใหญ่ผู้หญิง ตู้หนึ่งร่างถูกลอกผิวหนังออกไปครึ่งซีก เพื่อให้เห็นกล้ามเนื้อ ส่วนอีกตู้ กล้ามเนื้อและผิวหนังถูกย่อยสลายเพื่อให้เห็นเป็นระบบประสาทของร่างกายทั้งหมด ถัดออกไปไม่ไกลนัก จะเป็นตู้ใบที่ถูกวางนอนอยู่ ในนั้นบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่ผู้หญิงเหมือนกัน ลักษณะแขนข้างขวาถูกตัดออกไปแล้ว วางชิ้นส่วนแยกออกห่างจากร่าง คุณก้อนยืนพิจารณาตู้ที่ลอกผิวออกไปซีกหนึ่ง ยืนอยู่อย่างนั้นประมาณเกือบ20 นาที จากนั้นก็ไปพิจารณาเด็กที่อยู่ในโหลดอง เสร็จแล้วก็เดินลงมาชั้นล่าง พอลงมาถึงแล้ว ด้านซ้ายมือและขวามือจะเป็นทางเดินยาวๆ แต่เวลานั้นคุณก้อนกลับไม่เห็นใครเลย มีแค่คุณก้อนคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงทางเดินนั้น ทั้งๆที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ แต่บรรยากาศโดยรอบในเวลานั้นกลับดูวังเวงชอบกล อีกทั้งยังมีความรู้สึกอึดอัดและหดหู่ใจแปลกๆ ทางเดินซ้ายมือจะมีเตียงนอนตั้งอยู่ชิดกับกำแพง บนเตียงนั้นเหมือนมีอะไรสักอย่าง แต่ถูกคลุมด้วยผ้าห่ม ด้วยความอยากรู้ คุณก้อนยืนคิดอยู่ว่าจะลองไปเปิดผ้าห่มดูดีไหม แต่สุดท้ายก็ไม่กล้า และคิดว่าควรจะกลับบ้านดีกว่า คืนหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนวันศุกร์ คุณก้อนมีธุระต้องเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วัดนี้จะอยู่บนภูเขา พอไปถึงที่วัด คุณก้อนก็นอนหลับพักผ่อน และได้ฝันว่ามีผู้หญิงมาเรียก คุณก้อนจึงเดินเข้าไปหา และเดินตามผู้หญิงคนนั้นไป แต่สิ่งที่ทำให้คุณก้อนเขารู้สึกกลัวขึ้นมาก็คือ ผู้หญิงคนนั้นไม่มีมือ เหมือนข้อมือของทั้งสอง ของเธอนั้นถูกฟันจนขาดสะบั้น จนคุณก้อนมาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงระฆังเช้าของวัด เช้าวันนั้นคุณก้อนก็เล่าความฝันให้หลวงพ่อฟัง ท่านฟังแล้วก็นิ่งเงียบไป ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ให้หมั่นภาวนานะโยมก้อน เมื่อคุณก้อนได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกใจคอไม่ดี จนถึงวันอาทิตย์ คุณก้อนก็เดินทางกลับกรุงเทพ หลังจากนั้นไม่กี่วัน คุณก้อนทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ ช่วงพักเที่ยงหลังจากทานข้าวเสร็จ เขาก็คิดว่าจะงีบหลับสักแป๊บ ระหว่างที่กำลังนอนอยู่ คุณก้อนรู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น อากาศรอบตัวเย็นลง ได้ยินเสียงลมพัดอื้ออึง ขยับตัวไม่ได้ และเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆ แต่จับใจความไม่ได้ เพราะเสียงลมพัดอยู่ในหูแรงมาก คุณก้อนรู้สึกกลัวขึ้นมา ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่ จนสักพัก เขาก็จับใจความเสียงที่กำลังคุยกันอยู่นั้นว่า มันกำลังดวงตก เอามันไปเลย คุณก้อนขนลุกวาบไปทั้งตัว อยากจะวิ่งหนี แต่ก็ขยับไปไหนไม่ได้ ตาก็มองไม่เห็น รับรู้ได้แค่เสียง มีความรู้สึกเหมือนใจจะขาดให้ได้ คุณก้อนจึงคิดถึงคำหนึ่งของหลวงพ่อว่า ให้ภาวนา เขาจึงพยายามตั้งสติ ผ่อนลมหายใจ แล้วภาวนา สักพัก เหมือนมีอะไรบางอย่าง มากลิ้งอยู่กลางกระหม่อม และมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอุ่นๆ แผ่ซ่านลงมาจากกระหม่อม ไปจนทั่วร่างกาย แล้วเสียงทุกอย่างก็สงบลง จนเขาหลุดจากภวังค์เริ่มได้สติและขยับตัวได้อีกครั้ง คุณก้อนจึงเดินทางกลับไปหาหลวงพ่ออีกครั้ง แล้วเล่าเหตุการณ์ที่พบเจอมาให้ท่านฟัง ท่านหลวงพ่อก็บอกว่า สติและการเจริญภาวนาจะพาตนให้รอดพ้นจากภัยอันตราย จากสิ่งที่มองไม่เห็น หลังจากนั้นมา คุณก้อนก็ไม่กล้ากลับไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นอีกเลย ต่อมาในภายหลัง คุณก้อนได้มีโอกาสฟังเทปการเดินธุดงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านพูดถึงการวิปัสสนากรรมฐาน เวลาเดินธุดงค์ตามป่าไปเจอศพ วิธีการพิจารณาควรจะทำอย่างไร จึงได้รู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำไปนั้นไม่ถูกต้อง ท่านบอกว่าเวลาไปเจอศพ อย่ายืนค้ำหัว หรือยืนต่อหน้าศพตรงๆ ให้ยืนเยื้องๆ ไปทางซ้ายหรือขวา และให้ยืนเหนือลม เพราะถ้าเราได้กลิ่นของศพ จะทำให้เรารู้สึกผะอืดผะอม และอยากจะอาเจียนออกมา การแสดงอาการเหล่านี้ต่อหน้าศพ ถือเป็นการไม่ให้เกียรติคนตาย อีกทั้งการที่เราไปยืนตรงๆ ต่อหน้าศพ มันจะไปขวางทางของพวกอสุรกาย หรือพวกเปรตทั้งหลาย ที่จะเข้ามากินน้ำเลือดน้ำหนอง ของศพของผู้ตายนั่นเอง หากผู้นั้นกำลังดวงตก จะผ่านให้ถูกสิ่งอัปมงคลกระทำเอาง่ายๆ หลังจากนั้นไม่นาน คุณก้อนก็ได้เดินทางกลับไปที่วัดที่ระยองอีก เขาได้เล่าเรื่องที่พบเจอมาให้หลวงพี่รูปหนึ่งฟัง พอหลวงพี่ได้ฟัง ก็อยากจะไปดูร่างอาจารย์ใหญ่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้น คุณก้อนก็เลยจำใจต้องพาไป ทั้งๆที่ตนไม่อยากกลับเข้าไปที่นั่นอีก นอกจากจะพาหลวงพี่ไปแล้ว ก็มีน้องของคุณก้อนกับพระลูกวัดตามไปด้วยอีกหนึ่งรูป รวมเป็น4 คน พอไปถึงที่โรงพยาบาล ก็เหมือนเดิม กลิ่นฟอร์มาลีนลอยฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณ คุณก้อนก็ได้พาทั้งหมดขึ้นไปดูร่างของอาจารย์ใหญ่ เวลาผ่านไปสักพัก ทั้งหมดก็พากันลงมาข้างล่าง คุณก้อนถามน้องว่าได้กลิ่นฟอร์มาลีนไหม น้องก็ตอบว่า ผมได้กลิ่นแรงมาก ฉุนจนแสบจมูกเลยทีเดียว จากนั้นคุณก้อนก็ถามหลวงพี่ แต่แปลกตรงที่หลวงพี่ทั้งสองรูป บอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย คุณก้อนเลยคิดว่า นี่คงเป็นการแสดงความให้เกียรติ พระภิกษุสงฆ์ของเหล่าอาจารย์ใหญ่ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณก้อนที่ประสบพบเจอกับตนเอง เกี่ยวกับเรื่องอาจารย์ใหญ่ ที่มีความเชื่อว่า เวลาเจอศพนั้น อย่ายืนค้ำหัวและต่อหน้า ให้ยืนเยื้องๆ ไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ เพื่อเป็นการให้เกียรติศพของอาจารย์ใหญ่นั่นเอง ส่วนวิธีการจัดงานสำหรับผู้ที่บริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ ในช่วงที่ผู้ตายยังมีชีวิต และมีสติสัมปชัญญะครบ ต้องแจ้งความประสงค์เรื่องการบริจาคร่างให้คนในครอบครัวทราบก่อน เพราะเมื่อถึงเวลาเสียชีวิตจริงๆ ต่อให้ผู้ตายต้องการบริจาคร่าง แต่คนในครอบครัวไม่ยอม ก็ไม่สามารถบริจาคได้ เพราะญาติหรือคนในครอบครัว ต้องเป็นคนเดินเอกสารและเซ็นยินยอมเท่านั้น รวมถึงบอกหรือตกลงเรื่องจัดงานศพกันไว้เลย ว่าต้องการให้จัดงานศพไหม ถ้าจัดจะจัดกี่วัน อะไรยังไงบ้าง ตกลงกันไว้เลยยิ่งดี เพราะถ้าวันเวลานั้นมาถึงจริงๆ เราในฐานะคนในครอบครัว ลูกหลาน ก็จะอยากจัดงาน หรือทำอะไรให้ดีที่สุด ซึ่งบางทีมันอาจเกินความจำเป็น หรือไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของผู้ตายได้ เอกสาร เบอร์โทร หรือบัตรที่ทำเรื่องบริจาค เตรียมเอาใส่กระเป๋าสตางค์ หรือเก็บไว้ในที่ที่หาง่าย พอถึงเวลาสถานการณ์ที่มีการเสียชีวิตจริงๆ เราจะเศร้า ตกใจ รับสายโทรศัพท์ หรือมีเรื่องธุระที่ต้องดำเนินการเยอะ ทันทีที่โรงพยาบาลแจ้งว่าผู้ป่วยได้เสียชีวิตแล้ว ให้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลทันทีว่า ผู้ตายได้ทำเรื่องบริจาคร่างกายเอาไว้ เพราะถ้าเราไม่บอกหรือบอกช้า อาจจะเลยกำหนดเวลาในการรักษาร่าง ติดต่อโรงพยาบาลตามเบอร์ที่อยู่ในบัตรบริจาคอวัยวะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะถามรายละเอียดต่างๆ และดำเนินการอื่นๆ ตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำไว้ โดยระหว่างนี้จะมีการตรวจสอบด้วยว่าสภาพศพของผู้ตายสามารถบริจาคร่างได้หรือไม่ เมื่อดำเนินการตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำแล้ว ทีนี้ก็รอผลสรุปว่าผู้ตายสามารถบริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ได้หรือไม่ เราต้องรีบแจ้งส่วนงานห้องพักศพว่าจะมีการส่งร่างเพื่อบริจาคเป็นอาจารย์ พอเสร็จสรรพ โรงพยาบาลจะนัดวันเพื่อมารับร่างญาติ โรงพยาบาลจะสอบถามว่าญาติต้องการไปส่งร่างที่โรงพยาบาลด้วยไหม ซึ่งถ้ามีญาติไป ทางโรงพยาบาลจะจัดพิธีสวดให้ เมื่อถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่จัดพิธีสวดศพให้ โดยเหมือนกับงานสวดศพปกติ แต่จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมไม่ใหญ่มาก เดินเข้าไปในห้องจะเป็นร่างผู้ตายนอนอยู่ มีพานดอกไม้ที่รดน้ำศพให้ ด้านขวามือมีพระสงฆ์หนึ่งรูปนั่งอยู่ พอญาติมานั่งที่เก้าอี้กันครบ พระสงฆ์จะกล่าวนำและให้ญาติกล่าวตาม จากนั้นจะให้ญาติมารดน้ำศพ แล้วพระสงฆ์ก็ทำพิธีสวดศพ ถวายชุดสังฆทาน ก่อนแยกย้าย พระสงฆ์ได้ให้คำแนะนำว่า เรื่องงานศพ ญาติไม่ต้องจัดแล้วก็ได้ เพราะวันนี้ก็เป็นการสวดแล้ว จะได้ไม่เป็นการสิ้นเปลือง แล้วอีก2 ปี ค่อยมาเผาร่างตามที่กำหนดการที่โรงพยาบาลเรียนเชิญไว้ ป้าเลื่อมเป็นหญิงชราข้างบ้าน สามีเสียชีวิตไป10 ปีกว่าแล้ว ป้าเลื่อมอยู่กับลูกหลานหลายคน ตัวผู้เล่าได้รู้จักกับแกตั้งแต่ยังเด็กจนเป็นสาว สนิทใจกันเหมือนเป็นญาติสนิทอีกคนหนึ่ง ชาวบ้านชอบนินทาป้าเลื่อมว่า ผิดกว่าคนแก่ทั่วไป ตรงที่รักสวยรักงามเกินกว่าเหตุ มองเห็นวัยชราเป็นศัตรูจนรับไม่ได้ แม่เป็นรุ่นน้องป้าเลื่อมหลายปี แม่เล่าว่าเมื่อสาวๆ ป้าเลื่อมแกสวยมาก ผิวขาวสูงโปร่ง ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นที่หนึ่ง แม้จะแต่งงานมีลูกเต้า3 คนแล้ว ป้าเลื่อมก็แต่งตัวแต่งหน้าเหมือนเดิม ทันสมัย ดูมีสง่า กิริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน ผู้เล่านั้นชอบไปหาป้าเลื่อนตอนเย็นๆ ฟังแกเล่านิทานบ้าง เรื่องเก่าๆบ้าง โดยเฉพาะขนมกับผลไม้ของป้าเลื่อม อร่อยมากๆ บางวันก็เห็นป้าเลื่อมแต่งตัวสวย แกบอกว่าเพิ่งกลับจากร้านเสริมสวย ทั้งย้อมผม ทำเล็บ นวดหน้า และลอกหน้า แถมแกยังขัดผิวอีกด้วย เห็นผมขาวๆแล้วป้ากลุ้มใจ หน้าตามันไม่ดีเอาซะเลย ทำผมแล้วทำหน้ามาสวยๆ แล้วค่อยยังชั่วหน่อย บางวันป้าเลื่อมบอกว่าไม่สบายใจที่มีฝ้าขึ้นแก้ม ต้องไปหาครีมรักษาฝ้าดีๆมาใช้ คนเล่าเป็นงง เพราะไม่เห็นฝ้าที่หน้าใบขาวๆของแก หน้าของแกค่อนข้างเรียบตึง ผิดกว่าคนใกล้70ทั่วไป ป้าเลื่อมต้องเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วชี้ที่สันแก้มขวา โถ เป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเอง แค่นั้นป้าเลื่อมก็กลุ้มใจแล้ว คนเล่ามีสิวมากกว่าแกด้วยซ้ำไป เวลาผ่านไปเร็ว จนคนเล่าเรียนจบ มีงานทำ แต่เธอกับป้าเลื่อมก็ยังสนิทกันตามเดิม ป้าเลื่อมซื้อผ้าตัดเสื้อมาฝาก คนเล่าก็หาเครื่องสำอางมาตอบแทน เป็นที่ถูกอกถูกใจกันมาก วันเวลาล่วงเลย แต่ป้าเลื่อมดูจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ แต่งตัวสวยเหมือนเดิม แต่งหน้าพริ้ว ผมสั้น ย้อมดำเสมอ สร้อยคอสร้อยข้อมือ แหวนเพชรแหวนพลอยติดตัวตลอด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่าแกย้อมผมทุกอาทิตย์ เรื่องเงินทองไม่ต้องห่วง เพราะมีเก็บมากพอ แม้จะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกๆแล้วก็ตาม ขณะนั้นป้าเลื่อมอายุใกล้ 75 ปีแล้ว วันหนึ่งแกก็เล่าเรื่องแปลกๆให้คนเล่าฟัง เมื่อคืนนี้เอง ป้าเลื่อมแน่ใจว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว ไม่ได้ฝันอะไรแน่นอน รู้สึกว่าตัวเองออกจากร่างแล้วมายืนอยู่ข้างเตียง ไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออาลัยอาวรณ์แม้แต่น้อย แกยืนมองดูร่างที่ซูบผอมผิดตาชั่วคืนเดียว เหมือนมีแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีผิด หน้าตาเหี่ยวย่น มีทั้งฝ้าทั้งกระดำๆ เป็นปื้ดน่าเกลียด ตามซอกคอก็มีขี้หูดเม็ดดำๆขึ้นเต็ม ทรวงอกเหี่ยวแห้ง ท่อนแขนและท่อนหลังมือมีเส้นเลือดเขียวๆแดงๆ แถมมีกระน่าเกลียดจนต้องเบือนหน้าหนี เมื่อก้มลงมองตัวเองที่ยืนอยู่ข้างเตียง ก็ชาว่าไปถึงขั้วหัวใจ สาวสวยผิวขาวผ่อง เนื้อหนังเต่งตึง ทรวงอกสะโพกกลมกลึง ท่อนแขนท่อนขาก็อวบอันแข็งแรง เมื่อไปดูที่หน้ากระจก ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังมองตอบกลับมา หน้าตาที่เคยสะสวยในอดีต ปากแดงระเรื่อ ยืนหมุนตัวอยู่หน้ากระจกบานนั้นอย่างพึงพอใจ ขณะนั้นเอง บรรดาญาติมิตรและสามีที่ตายไปก่อนหน้านั้น ก็เข้ามาห้อมล้อมตัวแกไว้ คล้ายกับมารอรับแก แกว่าเห็นไม่ถนัดตานัก แต่ก็ได้รู้ว่าพวกเขากำลังฉีกยิ้มให้ ซ้ำยังส่งเสียงโห่ร้อง คล้ายกับพวกเขานั้นพึงพอใจกันทั่วหน้า บรรยากาศรอบตัวเริ่มขมุกขมัว ลาก่อน ยายแก่ที่กลายเป็นซากศพ ไม่ช้าก็จะถูกหนอนกินจนไม่เหลือซาก ทันใดนั้น ความเจ็บปวดก็พุ่งจี๊ดเข้าจับหัวใจ ป้าเลื่อมสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจด้วยความเหนื่อย พอรู้ตัวว่ากลับฟื้นจากความตายได้ ก็ร้องไห้โฮ แวบแรก คนเล่าก็คิดว่า แกยินดีที่จะรอดพ้นจากความตาย แต่ไม่เลย แกอาลัยอาวรณ์ร่างหญิงสาวของตัวเอง ป้าเลื่อมหยิบทิชชู่ซับน้ำตา เล่นหัวเราะคล้ายจะเย้ยหยันตัวเอง ป้าเคยเป็นสาวสวยเหมือนหนูนี่แหละ ปากแดง แก้มแดง เต่งตึงไปทุกส่วน แข้งขาก็แข็งแรง ชีวิตมีแต่ความสวยงามและงดงาม แต่ดูทุกวันนี้สิ ไม่รู้มันหายไปไหนหมดแล้ว แต่ป้าก็ยังสวยนะคะ คนเล่าปลอบด้วยความสงสารแก ถึงป้าเลื่อมจะแก่กว่าแม่หนูตั้งหลายสิบปี แต่ป้ายังดูสวยกว่าแม่หนูด้วยซ้ำ เมื่อก่อนเป็นยังไง หนูก็ยังเห็นป้าสวยตามเดิม น่ารักจริงๆแม่คุณ ป้าเลื่อมชมน้ำตาคลอ รวบตัวผู้เล่าเข้าไปกอด พลางพึมพำเสียงเลื่อนลอย ป้าก็ยังคิดงั้นเหมือนกัน ตอนที่เห็นตัวเองยืนอยู่ข้างศพยายแก่คนนั้น ราวเดือนต่อมา คนเล่าฝันเห็นป้าเลื่อม มายืนหน้าเศร้าอยู่ข้างเตียง ปากแกขยับเหมือนกำลังพูด แต่กลับไม่มีเสียงออกมา คนเล่าเข้าใจเพียงแค่ประโยคสุดท้าย ตรงคำว่า ลาก่อน แล้วร่างที่แก่ชราก็กลายเป็นสาวสวยยืนส่งยิ้มให้ มองดูดีๆ ก็เป็นป้าเลื่อมเมื่อตอนสาวๆนั่นเอง วันรุ่งขึ้น คนเล่าก็ได้ข่าวว่าป้าเลื่อมเสียชีวิตแล้ว หลับไม่ตื่นไปตลอดกาล โชคดีที่ไม่ต้องลืมตา ตื่นขึ้นมาพบกับความจริงอันโหดร้าย ความจริงที่ไม่มีใครนั้นหนีพ้น สำหรับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ได้จบลงไปแล้ว หากคุณผู้ฟังชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ